สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆนะครับในการโปรแกรมกุญแจรถ Mercedes-Benz นะครับตัวนี้เป็นรถ Mercedes Benz GLA 200 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปีประมาณทั้งสองพันสิบสี่ นะครับตัวนี้เป็นรีโมทแบบ สอง ปุ่มนะครับ เป็นเป็นยังเป็นระบบ เอฟ วี เอส สาม อยู่นะครับ ตัวนี้เราจะโปรแกรมด้วยเครื่อง Autel ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด นะครับกับ เอ็กซ์ พี สี่ร้อย Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกเราเสียบกุญแจตัวที่ใช้ได้เข้าไปก่อนนะครับ เราบิด on สักนิดหนึ่งนะครับ ก็เราต่อตัว ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด กับ เอ็กซ์ พี สี่ร้อย นะครับ ขณะเดียวกันก็ต่อ สาย โอ บี ดี ไปที่ โอ บี ดี port นะครับ ก็เราก็เลือกตัว Mercedes-Benz นะครับ ตัว ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด ตัวนี้เราต่อ Wi-Fi ไปแล้วนะครับ ก็เราเลือกแบบอัตโนมัตินะครับ เป็น Automatic Selection นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย มันจะช่วย read วี ไอ เอ็น number เพื่อหารุ่นให้เรา ก็กดตกลงไป บางทีเรา เรา ไม่รู้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ อันนี้มันก็อ่านตัว วี ไอ เอ็น number หมายเลขตัวถังมาให้ก็กดตกลง เพราะว่าอ่าน วี ไอ เอ็น number เสร็จมันจะแจ้งเลยครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร เป็น จี แอล เอ สองร้อย นะครับ เป็น ดับเบิลยู ดี ซี หนึ่งห้าหก นะครับ โอเค ก็กดว่าใช่ เครื่องก็ถามว่าเป็นปีอะไร เราก็ทราบอยู่ว่ามันเป็นช่วงปีอยู่ประมาณ สองพันสิบสาม สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น สองพันสิบสี่ แล้วก็เป็น Immo Status Scan เลย สแกนสถานะ Immo เพื่อให้ง่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายนะครับ มันก็สแกนสถานะ Immo ทั้งหมดในระบบ Immo มีอะไรบ้าง ถ้าขึ้นเขียวแสดงว่าระบบดีนะครับ โอเค ผ่านหมด แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ทำให้ง่าย ตรงนี้เป็นเป็น add key guided ก็คือการเพิ่มกุญแจโดยมีการมีไกด์แนะนำขั้นตอนนะครับ ถ้า all key lock ก็คืออันนี้นะครับ เราเรา add key ก็เป็นอันนี้นะครับ เครื่องถามว่าเราจะทำยังไง เราอาจจะถอดกล่องไปทำที่โต๊ะก็ได้นะครับ แต่นี้เราทำบนรถนะครับ ก็จะมีขั้นตอนรายละเอียดว่าขั้นตอนแรกคืออ่าน อี ไอ เอส นะครับ อ่านกุญแจ อ่านข้อกุญแจที่ปะกุญแจเปล่า หารหัส password สร้างไฟล์กุญแจ เขียนไฟล์ บี อี key นะครับ แล้วก็ทดลองว่ากุญแจใช้งานได้ไหม มีลำดับขั้นตอนให้นะครับ ง่ายในการทำงาน แล้วก็กดเริ่มเลยครับ เครื่องก็อ่าน อี ไอ เอส เรียบร้อยนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ ก็ตัวเครื่องบอกให้เอากุญแจนะครับ ตรวจจับความถี่ แล้วก็มันจะเช็คความถี่ แล้วก็กด กดนะครับ กดรีโมท มันก็เช็คความถี่ ใส่กุญแจในไปที่กุญแจเข้าไปในรู ไอ อาร์ แล้วก็ใส่เข้าไปในรู ไอ อาร์ ตรงนี้นะครับ นี่คือดอกดอกที่ใช้ได้นะครับ กดตกลง มันจะเช็คดอกนะครับ ว่าดอกเดิมที่ใช้ได้เป็นคลื่นอะไร กุญแจอะไร กำลังสื่อสาร กุญแจตัวนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะหรือไม่เป็น keyless go ไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็กดว่าไม่ เป็นกุญแจรีโมทธรรมดา ตอนนี้กุญแจในระบบมีสองดอก ไม่ใช่ smart key ก็กดตกลง ทีนี้มันจะมา test กุญแจเปล่านะครับ ก็กุญแจ blank key นะครับ แล้วก็เอากุญแจ original ออกนะครับ เอาตัวกุญแจเปล่าตัวนี้นะครับ ลองกดรีโมท กดขึ้นความถี่ แล้วมันก็บอกให้ใส่กุญแจเข้าไปเพื่อทดสอบว่าเป็นกุญแจเปล่าหรือเปล่านะครับ ก็กดตกลง คือมันจะเช็คให้ก่อนว่าความถี่ตรงแล้วก็เป็นกุญแจเปล่าก่อนที่เราจะโปรแกรมนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ ตอนนี้กำลังสื่อสารกุญแจเช็คว่าเป็นกุญแจเปล่าหรือไม่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเครื่องก็จะถามว่าเรามีรหัสผ่านหรือไม่นะครับ ตัวนี้เราไม่มีรหัสผ่าน เราต้องการจะให้คำนวณหารหัสผ่าน เราก็บอกว่าไม่นะครับ กดตกลงเพื่อกระบวนการคำนวณหารหัสผ่าน แล้วก็กดตกลงไป ทีนี้ก็เดี๋ยวเริ่มกระบวนการการหารหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดเริ่ม หลังจากคำนวณหารหัสผ่านแล้วเนี่ย อาจจะจำเป็นต้องเอากุญแจเสียบเข้าเสียบออกเพื่ออยู่บ่อยๆนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เรากดตกลงไป ใส่กุญแจที่สตาร์ทได้เข้าไปใน อี เอส แล้วรอ ห้า วินาที เราเอาดอกที่สตาร์ทได้ก็คือดอกแท้ของลูกค้าเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตกลงแล้วรอ ห้า วินาที เครื่องจะนับถอยหลัง ห้า วินาทีนะครับ ดึงกุญแจออก แล้วก็ดึงกุญแจออกนะครับ แล้วก็กดตกลง ใส่กุญแจสตาร์ทเข้าไปใน อี เอส แล้วรอ สอง วินาที แล้วก็ดอกเดิมนะครับ ดอกแท้ใส่เข้าไป ในรถ แล้วก็กดตกลง โปรดตรวจสอบว่ากุญแจหมุนได้นะครับ ถ้า รุ่นนี้มันหมุนได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลอง on ดูหมุนได้นะครับ หมุนได้แล้วก็กดตกลงไป หลังจากดึงกุญแจออกแล้วให้ใส่เข้าไปในรูกุญแจ ไอ อาร์ ในโปรแกรมเมอร์ ก็ ให้เอาดอก ที่ใช้ได้ครับ working key นะครับ ใส่เข้าไปในรู ไอ อาร์ นะครับ เราเอาดอกใหม่ออก ใส่เข้าไปในรู ไอ อาร์ นะครับ แล้วก็กดตกลง เครื่องกำลังสื่อสารนะครับ เครื่องกำลังดำเนินดำเนินการหารหัส password นะครับ ปกติจะใช้เวลา สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่นะครับ มันจะมีเวลาวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ดูว่าอาจจะใช้เวลานานสักแค่ไหนนะครับ จากประสบการณ์เราก็ประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีครับ โดยเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะครับ หลังจากรอมาประมาณแค่ ห้า นาทีเองครับ เดี๋ยวนี้เร็วนะครับ การคำนวณของ Autel ห้าสิบ ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด ผมคำนวณแล้วประมาณสักไม่เกิน ห้า นาที นี่ก็ได้รหัส password มาแล้วนะครับ ถ้าให้ดีเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะครับ เราก็กดตกลงนี้เป็นรหัส password เครื่องแจ้งว่าใส่กุญแจสตาร์ทเข้าไปใน อี เอส อี เอ เอส แล้วรอ สามสิบ วินาที แล้วก็เอาดอกดอกเดิมของลูกค้าเนี่ยครับ ใส่เข้าไปใน อี เอ เอส เราต้องการจะ personalize ไป synchronize ในระบบเข้าไปนะครับ รอ สามสิบ วินาทีนะครับ คำนวณรหัสผ่านเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็กดตกลง ตอนนี้กำลังสร้าง key file นะครับ คือสร้างไฟล์กุญแจ ให้อัตโนมัติเลยนะครับ คือจะเอา password กับ ไฟล์ใน อี เอ เอส เนี่ยมาคำนวณหา key file นะครับ เครื่องบอกให้ใส่กุญแจเปล่าเข้าไปใน ไอ อาร์ ในโปรแกรมเมอร์แล้วกดตกลง แล้วก็เนี่ยพร้อมจะเขียนกุญแจแล้วนะครับ ที่เป็นดอกใหม่ เป็นกุญแจเปล่าใส่เข้าไปใน ไอ อาร์ นะครับ กดตกลง เครื่องจะตรวจจับกุญแจแล้วก็จะ write ไฟล์กุญแจเข้าไปในดอกใหม่นะครับ การเขียนกุญแจเรียบร้อยนะครับ กดตกลงแล้วก็ตรวจสอบกุญแจใหม่ว่าใช้งานได้ไหม แล้วก็โอเค กดตกลงไป ก็ ก็ดอกใหม่นะครับ ลองทดสอบลองเอาดอกเก่าออกนะครับ เราใส่ดอกดอกใหม่เข้าไปนะครับ ลองบิดดูนะครับ อ่า สตาร์ทได้แล้วนะครับ โอเค ลองทดสอบรีโมทดูครับ รีโมทรีโมทใช้ใช้งานได้เลยนะครับ มีเสียงแตรด้วย ก็ จบขั้นตอนนะครับ การโปรแกรมกุญแจ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็น จี แอล เอ สองร้อย นะครับ เป็น ดับเบิลยู ซี หนึ่งห้าหก นะครับ ด้วยเครื่อง Autel ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด และสำคัญต้องมี เอ็กซ์ พี สี่ร้อย Pro นะครับ แล้วพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้าจากผลเลิศนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ยังไงรบกวนสนับสนุนพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานที่ทำวิดีโอนี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ